เห็นงูไหมครับ มันกินเหยื่อครับ ไหนล่ะ โอ้ เขมือบครับ คาบขาเตะแก้คันนะครับตัวนี้ เอาครับเอาใหญ่เอาใหญ่ ดูมันดูมัน จะกินให้ได้ครับ ไม่ยอมครับ โอ้ยขาดแน่ <laughs> ไม่ยอมปล่อยเลยครับ เอา แลบลิ้นแผลบ ไปครับ สงสัยไม่อร่อย <laughs> งูกินปลาครับ